สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมา เช็คฟิวส์และรีเลย์ของรถ ดีแม็ก นะครับผม นี่ครับรถเพื่อนๆสตาร์ทไม่ติด นะครับ เรามีวิธี แก้ไขเบื้องต้นง่ายๆครับผม ก่อนอื่นก็เปิดฝากล่องฟิวส์ขึ้นมานะครับ มีปุ่มล็อกกดเข้าไปเบาๆแล้วก็ยกขึ้นมาครับเพื่อนๆผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ ไม่รู้ครับผม นี่เราก็มาหงายให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกับ ฟิวส์ที่อยู่บนรถนะครับผม เพื่อนมาดูฟิวส์ปั๊มเชื้อเพลิงครับ เพื่อนก็มาไล่หาดูครับผมตัวไหนครับ เขาจะเขียนบอกไว้ครับผม นี่ตัวที่ แถวที่สามเพื่อนๆครับผมสิบแอมป์นะครับ ถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดก็ยืมของตัวอื่นมาใส่ได้ครับผม ตัวไหนที่สิบแอมป์เหมือนกันก็ พวกแต่พวกอะไรที่เราไม่ได้ใช้งานครับผม มายืมพอที่ สตาร์ทได้แล้วก็ไปซื้อฟิวส์ครับผม การดูฟิวส์ก็ไม่ยากครับผม ถ้าคนไหนมี มิเตอร์ก็มิเตอร์วัดดูได้ครับผมครับเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ ดึงขึ้นมามองดูว่าขาดไม่ขาดผมก็ยืมตัวอื่นมาลองได้ครับ นี่จะมีของตัวอื่นครับผมที่มีสิบแอมป์เหมือนกันเรามาใส่กันได้ครับ เราก็ดูว่าตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้งานครับผม นี่เขาจะมีรีเลย์ด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูรีเลย์กันครับ นี่เขาจะบอกรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงอยู่ตรงไหนครับ นี่ตัวนี้นะครับผม ถ้ามีสองคนให้อีกคนนึงเปิดสวิตช์แล้วเรามาจับดูนะครับว่ารีเลย์ทำงานไม่ทำงานครับผม ถ้าไม่ทำงานเนี่ยเราสามารถยืมของตัวอื่นมาใส่กันได้นะครับเราก็ดูเบอร์ดู เบอร์เดียวกันนี่ใส่กันได้ครับผมรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงครับ นี่ก็ดึงมาเบาออกมาง่ายๆนะครับผมรีเลย์ไม่ยากนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม ก่อนไปหาช่างเราก็เช็คเบื้องต้นตัวเองด้วยตัวเองได้ครับ แล้วก็ประหยัดงบในกระเป๋าไปได้เยอะครับผม ของตัวนี้เราก็มายืมใส่ของตัวนี้ได้นะครับผมนะครับ เผื่อเรารถสตาร์ทไม่ติดหรือกลางทางหรืออะไรฉุกเฉินครับผม นี่เราต้อง ต้องรู้พวกฟิวส์พวกรีเลย์ทุกตัวนะครับเพื่อนๆครับผมมีประโยชน์มากครับ นี่ถ้าพวกรีเลย์ฟิวส์ไม่ขาดนะครับผมเรามานี่จุดสำคัญนะครับผมมาเช็ค นี่ท่อจากถังนะครับผมที่เข้าตูดปั๊มครับเพื่อนมามาคลายดูแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ถ้าน้ำมันไม่ออกนี่ ปั๊มติ๊กในถังเสียแน่นอนนะครับผม หรือน้ำมันไหลเบาครับผม ถ้าไหลเบานี่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หวังว่าเพื่อนคงทำเองได้ครับผม ขอบคุณครับ